ตีบวกการ์ดชุดที่ 2 ยืมสกิลชุดที่ 2 และ Abyss Lake Part 2 จะมีอะไรบ้างนั้น ฝากกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ test ของ ROM Classic ที่มีชุดที่ 2 ของหลาย ๆ อย่างเข้ามานั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น Quick Review ให้ดูกันแล้วกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ และต้องย้ำกันอีกทีหนึ่งว่านี่เป็นข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ test เท่านั้นนะครับ เข้าจริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองนะครับ เริ่มจากเรื่องของการตีบวกการ์ดก่อนเลยนะครับสำหรับการตีบวกการ์ดรอบนี้เนี่ยก็จะเน้นในส่วนของการ์ดรองเท้าซะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละใบเลยนะครับ ใบแรกนะฮะ Wasteland Lord นะครับโดน damage จาก monster ขนาดกลางปกติจะโดน 30%นะครับพอเราตีบวกขึ้นไปนะครับ มันจะมีลดความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นมาให้ 2%นะครับในบรรทัดที่ 3 เห็นไหมฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราบวก 5 ได้เนี่ย ก็จะได้ลดความเสียหายกายภาพ 10%นั่นเองนะครับ ก็คือไม่ได้กันขนาดกลางเพิ่มแต่กันกายภาพไปเลย 10%นั่นเองนะสำหรับ Wasteland Lord นะครับผมใบต่อมานะครับก็เป็นเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับ เป็นการ์ดใหม่นะฮะก็คือนักดาบซีเนียนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นการ์ด mini boss ที่อัพได้ แต่ว่ามันทำมาเป็นอีกใบหนึ่งเลยนะครับ เป็นการ์ดรองเท้านะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม Move Speed 5%นะครับ skill Damage 5%แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่มีการตีบวกรองเท้าเนี่ย ก็จะบวก skill damage 0.5%นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราตีบวก 15 รองเท้าอยู่แล้วเนี่ย การ์ดใบนี้ก็จะมีการบวก damage ไปอีก 7.5%นะบวก skill damage ไปอีก 7.5%นะครับ รวมเป็นทั้งหมดเนี่ย 12.5%นะ โอ้โห ไม่รู้สายสกิลจะแรงไปไหนนะ และถ้าเกิดว่าเราอัพเลเวลหรือว่าตีบวกของมันเนี่ย ก็จะเพิ่มทั้ง Move Speed แล้วก็ skill damage อีกบวกละ 1%นะครับ นี่ฮะ ถ้าบวก 5 ก็ Move 10%และ skill damage อีก 10%นะครับ ก็เป็นการ์ดสุดจัดสายสกิลอีกแล้วนะครับในรองเท้านะต่อมานะครับก็คือการ์ดมังกรนะครับ การ์ดมังกรอันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ มัน drop จากมังกรในดันโปนาเป้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตีบวกขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ Move Speed เพิ่มขึ้นมานะครับ บวกแรกก็จะ 1%นะครับ แล้วก็ลด damage ความเสียหายของสกิลเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกบวกละ 1%นะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นมังกรนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราบวกเต็ม 5 เนี่ย ก็จะได้ Move Speed 5%แล้วก็กันสกิลอีก 5% นะครับก็ถือว่าโหดมากๆเอ็ดก้าครับเอ็ดก้าเนี่ยเดิมทีก็คือ มันจะลดเลือด 10% เนาะก็กลายเป็นว่าถ้าเราอัพบวก1เนี่ยก็ลดเลือดแค่ 6% นะครับแล้วก็บวก5เนี่ยก็จะกลายเป็น บวกเลือด 10% แทนนะครับก็ไม่มีอะไรมากจากลดเลือดกลายเป็นบวกนะครับก็โหดเหมือนกันฮะ Moonlight ครับโอ้โหอันนี้นะครับผมไม่คิดเลยว่าเขาจะเอามาแบบเดิมเลยกับตอนแรกสุดเลยที่มีดราม่านะครับก็คือ Moonlight ดาวเนี่ยปกติก็บวก Move Speed อยู่แล้ว 30% นะครับแต่ทีนี้นะครับ บวก 1 เพิ่มถึง 4% ครับทุกคนนะบวก 1 เพิ่ม 4% บวก 5 เพิ่ม 50% ครับโอ้โห เรียกได้ว่าคนที่มี Moonlight ดาวธรรมดากับคนที่มี Moonlight ดาวบวก 5 เนี่ยวิ่งต่างกันเกือบ 1 เท่านะครับสำหรับการปรับมาแบบนี้นะตอนแรกผมคิดว่ามันจะเพิ่มแค่แบบบวกละ 1% พอไม่ให้มันห่างกันมากแต่ทีนี้เนี่ย บอกเลยว่า <laughs> จะเห็นความต่างของการวิ่งเร็วจากตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะไปต่อมานะครับก็จะเป็น Tesseract หรือ Arcane Cube นั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยก็จะลด Move Speed ของตัวเอง 15% แล้วก็เพิ่มเลือด 25 นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าเราบวกไปเนี่ย Move Speed ก็จะค่อยๆหายไปนะครับแล้วก็จะบวกเลือดเยอะขึ้นสุดท้ายก็จะบวกเลือด 30% เพียวๆที่ card รองเท้าเลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็น Time Holder นะครับ Time Holder เนี่ยก็จะเป็น card ที่เป็นของสายตีธรรมดาอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม Auto Attack Damage เข้าไปบวกละ 2% นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีเข้าไปบวกละ 1% สุดท้ายที่บวก 5 ก็จะได้ Auto Attack 15% นะครับแล้วก็ความเร็ว 10% นั่นเองนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ Dark Lord นะครับสำหรับ Dark Lord ที่ตีบวกได้นะครับของเดิมเนี่ยก็คือเวลาโดนกายภาพก็จะมีโอกาสปล่อย Meteor ลงไปนะครับแล้วก็ต้านสถานะผิดปกติ 25% นะครับแต่ตัวนี้ก็จะมีการบวกเลือดเพิ่มเติมให้เฉยๆนะครับ 10% ก็ส่วนตัวก็มองว่ายังไม่ได้น่าทำขนาดนั้นสำหรับ Dark Lord Down นะครับ สรุปเลยที่ผมมองว่าโกงๆเลยนะครับสำหรับ patch นี้เนี่ยก็จะเป็น card Moonlight นี่แหละที่แม่ง <laughs> อยู่ดีแม่งวิ่งเร็วจัดนะครับแล้วก็มีเซเนียที่เซอร์ไพรส์มาว่าโอเคน่าจะเป็นตู้ rate up ต่อจากซานูเบียแล้วนะน่าจะเป็น card ต่างโลกต่อจากซานูเบียอีกใบหนึ่งนะครับที่มาให้สายสกิลเนี่ยได้แบบ แรงขึ้นไปอีกไม่รู้จะแรงยังไงนะครับที่เหลือก็มองว่าเฉยๆก็ดูอัพแล้วก็ปกติดีนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับนี่คือเรื่องของการตีบวก card นะครับต่อมาคือเรื่องของการยืมสกิลนะครับการยืมสกิลนะครับก็จะมีเพิ่มมาทั้งหมด 11 สกิลด้วยกันนะครับเพิ่มมาทั้งหมด 11 สกิลด้วยกันนะครับได้แก่สกิล Provoke ของ Knight นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ Provoke เป้าหมายเดี่ยวเลยนะทำให้ monster ที่อยู่รอบๆ Strong Attack ตนเอง 5 วิก็คือหมายถึงว่ามาตีเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็ไม่มีผลต่อผู้เล่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกิลเอาไว้ดึงนะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ในคอนเทนต์ไหนหลักๆก็อาจจะลงดัน PVE ดึงมอนให้เพื่อนแทน แต่ผมก็มองว่าไม่คุ้มค่าอัพอยู่ดีนะครับขอบอกตรงนี้นิดนึงครับว่าหลังจาก patch นี้มานะครับเราจะสามารถอัพสกิลสืบทอดได้ถึงเลเวล10 เลยนะครับซึ่งพออัพถึงเลเวล10 แล้วเนี่ยค่าคอร์สจะลบ1ด้วยนะครับสกิลเดิมที่7 คอร์สก็จะลบเหลือ6สกิลเดิมที่4 คอร์สก็จะลบเหลือ3สกิลเดิมที่3 คอร์สก็จะลดเหลือ2นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งใหม่ที่เราจะต้องจัดแจงสกิลดีๆแล้วก็สกิลต่างๆเนี่ยก็จะสามารถใส่ได้เยอะขึ้นด้วยคือสามารถใส่ได้สูงสุดถึง5สกิลเลยถ้าเกิดคุณเอาสกิล2คอร์สไปยัด5สกิลก็จะสามารถใส่ได้5สกิลเลยนะครับช่องมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับอ่ะโอเคต่อมาสกิลของ Wizard ก็จะเป็น White Barrier นะครับให้ยืมไปเลยนะครับสกิลนี้เนี่ยก็คือจะเป็น สร้าง barrier รอบตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้ไม่ได้รับความเสียหายจากธาตุ Ghost นอกจากความเสียหายอื่นๆนะครับก็คือโดนแค่ Ghost อย่างเดียวเลยนะครับไม่โดนธาตุอื่นนะแล้วก็สถานะนี้เนี่ยก็คือเราจะไม่สามารถเดินไปไหนได้นะ นะครับผม ก็ดีนะฮะเอาไว้ป้องกันสิ่งต่างๆได้นะครับแต่ว่าป้องกัน Ghost ไม่ได้นะครับต่อมาของ Assassin เนี่ยก็จะมี Dark Illusion ให้ยืมนะ Dark Illusion เนี่ยก็จะเป็นการที่กระโดดเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็วนะเข้าไปประชิดอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีการสร้างความเสียหายกายภาพด้วยนะครับ Dark Illusion ที่มีให้ยืมเนี่ยจะไม่มีล็อกขาเหมือนกับของ Assassin นั่นเองนะครับ แล้วก็ ของ Snipe นะครับจะมี Angle Snare ให้ยืมนะครับมันคือสกิล Trap ครับ คือมันจะเป็นการวาง Trap นะฮะซึ่งผมก็มองว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะเอาไปใช้งานกับใครถึงจะดีนะครับหรือว่ามัน นึกไม่ออกว่าใครจะยอมจ่ายเงินเพื่อยืมสกิลนี้นะครับใครนึกออกก็ลองคอมเมนต์มาดูอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแต่แค่แบบทำไมเขาถึงเลือก Angle Snare มาเป็นทางเลือกให้อาชีพอื่นยืมอันนี้ที่ผมสงสัยนะครับแล้วก็ของพระเนี่ยจะเป็น Clearance นะครับก็จะเป็นการล้าง buff ให้กับเพื่อนได้อะไรอย่างนี้นะครับก็ล้างพวกล้างได้หมดเลย Clearance นะฮะล้างแบบ วุ้นที่โดนจากเจเนอะไรอย่างเงี้ยล้างพวก White Barrier ก็น่าจะได้นะครับนี่อาจจะต้องลองไป test อีกทีหนึ่งนะครับส่วนของพ่อค้าเนี่ยก็จะเป็น Magnetic Field นะครับ Magnetic Field เนี่ยก็จะเป็นการสร้างสนามแม่เหล็กรอบตัวเองนะครับซึ่งทำให้ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับหากเป้าหมายอยู่ในสภาวะลอยตัวจะไม่ได้รับผลกระทบนี้ลอยตัวก็คือจะเป็นสกิลของพ่อค้าหรือไม่ก็ของ Guild War นะครับประมาณนั้นนี่ก็เป็นสกิลที่เอาไว้จับล็อกนั่นแหละนะครับตัวนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพที่แบบเราอยากจ่าย CC ง่ายๆ Magnetic Field ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับแล้วก็ของ Paladin เนี่ยก็จะมีส่วนของ Sacrifice หรือว่าแลกเลือดให้ยืมนะครับ ซึ่งก็จะ น่าจะเหมาะกับอาชีพที่ใช้เลือดเยอะๆ แล้วก็ตีนะ ก็เดี๋ยวอันนี้ค่อยลอง test กันอีกทีหนึ่งดูนะครับเดี๋ยวผมจะมี live stream แล้วก็อาจจะเป็นคลิป test ให้ดูเลยว่าสกิลไหนแจ่มนะครับ มาถึงทีเด็ดครับ สกิลของเสกครับ Dispel ฮะ Dispel มีให้ยืมด้วยนะครับทุกคนนะ เมื่อใช้กับฝ่ายพันธมิตรจะมีโอกาส 100% ที่จะลบล้างผลที่เป็น ด้านลบออกทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ป้องกันเป็นเวลา 5 วินะครับก็คือสามารถ dis ตัวเองก็ได้นะครับผมเอ้ยหมายถึงว่า dis ฝั่งเดียวกันก็ได้นะครับหรือว่าใช้กับศัตรูเนี่ยก็จะลบ buff ของศัตรูได้ด้วยนะครับคือ ก็ <laughs> เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ต้องบอกว่า ขี้โกงของเสกนะครับแต่ว่าเอามาให้ยืมเล่นกันได้ด้วยนะครับก็คือสกิลลบ buff เนี่ยแหละนะครับอ่ะโอเคต่อมาของ Rogue เนี่ยก็จะมี Strip Shield ให้ยืมนะครับ ก็คือ Strip Shield ของ Rogue เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะต้องไล่2วินะครับแล้วก็ทำ damage ไปเป็น4คูณ3ด้านหน้านะครับและมีโอกาส 40% ที่จะถอดเกราะของศัตรูแบบสุ่ม1ชิ้นเป็นเวลา10วินะครับ แต่ว่า มันน่าจะปลดเป็นหมู่นะแต่แค่แบบมันจะมี chanting มีการไล่นิดนึงอะไรแบบนี้นะฮะโอเคแล้วก็จะมี Rocky Solo ของบาดแดนอันนี้คือสกิลโลกิที่ใบ้ทั้งดงนะครับอันนี้ก็ใช้ได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องเต้นคู่ด้วยนะครับคือแบบใบ้ได้เลยคือแม่งโหดกว่าบาดแดนตรงที่แบบ มึงไม่ต้องมีคู่ก็ใช้ได้นะฮะ ทำให้ศัตรูในระยะ 5 เมตรไม่สามารถใช้สกิลได้เป็นเวลา15 วินั่นเองนะครับก็อาจจะเหมาะกับอาชีพที่ตีธรรมดาแล้วก็ไปเปิดล็อกกี้ไม่ให้เขาเนี่ยสวนเรากลับได้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีของ Monk นะครับที่เป็น Transcendence นะครับอันนี้ก็คือทุก 15 วิเนี่ยจะล้าง CC ออกทั้งหมดนะครับและทุก 15 วิก็จะป้องกันสถานะผิดปกติได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นอันนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือผมอัพเต็มมาให้ดูกันแล้วนะครับผมว่าเปอร์เซ็นต์อะไรมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในคลิปนี้จะขอยังไม่ได้มากดใช้สกิลอะไรให้ดูก่อนละกันเดี๋ยวอาจจะแยกเป็นอีก1คลิปหรือว่า1ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูแบบละเอียดเผื่อจะได้มีความคิดเห็นอื่นๆเสริมเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับให้ดูก่อนว่ามีประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องที่2นะครับเรื่องที่3เลยนะครับก็คือ Abyss Lake Part 2 กำลังจะมาแล้วนะครับสำหรับ Abyss Lake Part 2เนี่ยจริงๆก็ดูแล้วไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับก็จะมีตราตัวใหม่นะครับจะเป็นตราสีน้ำตาลนะตราสีน้ำตาลเนี่ยก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับก็จะสามารถแลกของได้เหมือนเดิมนะครับแลกไอ้มือหงิกได้นะครับแลก fur ใหม่ๆของใหม่ๆได้นะครับมีหาง Dark Damage อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีแบบพวก ไข่นะฮะไข่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะฮะแล้วก็นี่ฮะมีพวกแปลนนะครับสวยๆมีปงมีปีกให้เราเนี่ยได้มาล่าหากันอีกนะครับไข่เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมว่ามันมีข้อมูล monster ตัวใหม่หรือเปล่านะฮะเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับปึ๊บเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะทุกคน นี่ฮะ มันจะมีไข่ Ancient Mimic นะ คิดว่าน่าจะใช่ตัวนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันก็จะเพิ่ม max เลือด เพิ่ม damage reduc เฉยๆนะครับ แล้วก็ทำ damage ทั่วๆไปนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Abyss Lake Part 2 เนี่ย แน่นอนครับว่ามันก็จะมี quest ที่ให้เราเนี่ยเดินต่อได้นะครับถ้าสามารถเดิน quest ต่อได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีแผนที่ทางด้านซ้ายบนนะครับ เห็นไหมฮะว่าจะมีกล่องให้เราเปิดเพิ่มอีก 5 กล่องด้วยกันนะ แล้วก็มี quest เขียวนะครับ แล้วก็ warp ทางซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นจุด 3,000 จุดใหม่นะครับ <laughs> ที่ให้ทุกคนเนี่ย มาฟาร์มกันได้นะครับแต่ว่าถามว่าแตกต่างยังไงไม่แตกต่างนะคือของก็เหมือนเดิมนะของก็เหมือนเดิมบอสเบิร์ดอะไรก็เหมือนเดิมสุ่มเกิดก็มาตีกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ แค่มีจุดซ้ายบนกับจุดขวาบนประมาณนี้เนาะนี่ก็จะเป็นในส่วนของ Abyss Lake Part 2 นั่นเองนะครับ ที่เหลือก็เดิน quest ต่อไปแล้วก็สามารถที่จะมาปลดในส่วนของของรางวัลตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลทั้งหมดที่ได้จากการเดิน quest นะ ก็จะมีพวก base job ด้วย มีเซนี มีลูกแก้วมังกร มีมัสซิล่าฟุต มีชื่อเสียงให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีปีกด้วยนะครับผม โอเคครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆใน patch Server Test รอบ 2 นะครับผมว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับ หลักๆก็สกิลใหม่ card ตีบวกใหม่ แล้วก็ Abyss Lake นะฮะ ก็แต่ละอย่างนี่ <laughs> บอกเลยว่า ก็สู้กันต่อไปนะครับสำหรับชาว ROM Classic นะครับ ตัวละครเราจะเก่งขึ้นอีกเยอะแน่นอน แล้วก็สำหรับผมมุมมองต่อสกิลยืมชุดที่ 2 เนี่ย ผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะดูมีประโยชน์หลายสกิลนะครับดูมีประโยชน์หลายสกิลนะสำหรับสกิลยืมก็อาจจะพลิกแพลงเล่นได้เยอะ พระอาจจะไปปลดก็ได้ หรือพระอาจจะไปล็อกขาทั้งดง หรือพระอาจจะดิสก็ได้ หรือแบบ Knight อาจจะยืมบาดแดนไปใบหมู่แล้วเราเองก็ตีธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้แบบมิติในการเล่นของพวกสกิลยืมเนี่ยหลากหลายมากขึ้น แต่เรื่องของการตีบวกการ์ดเนี่ย ผมเห็น Moonlight แล้วผมก็รู้สึกท้อเหมือนกันนะครับสำหรับ 50% ตรงนั้นนะครับผมอ่ะโอเค เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเห็น patch เซิร์ฟ test รอบ 2 แล้วเป็นยังไงนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปข่าวสารแบบนี้กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok M Classic ต่อไปด้วยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ